พี่น้องเพื่อนๆ เพิ่งได้ปลูกแตง พริกอยู่บ่อยู่บ่เซาพี่น้องเอ้ย พุ้น ตั้งแต่พี้สุดพุ้น โอ้ย คือสิแม่น 2 ไร่อยู่นะ แต่ความยาวนี่วะ มันอาจสิทูลมเด้อจ้าเด้อ ปลูกแตง ปลูกแตงสร้างรายได้เนาะจ้าเนาะ หลังจากอันนั้นเก็บเกี่ยวข้าวเฮา ม่วนนี่เพิ่นบ่ได้ดำนา เพิ่นเฮ็ดเป็นคูน เพิ่นคูนขึ้นไว้ อู้ย ปลูกแตงน้ำหยด เฮ็ดค้างง่ายๆ จ้ะนี่ พี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮ็ดค้างง่ายๆ เนาะจ้ะเนาะ มันอาจสิแดดเด้อจ้ะเด้อ ปลูก พุ้น ยาวตั้งแต่พี้สุดพุ้นพี่น้อง พาพี่น้องย่างเลาะสวนเกษตรเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย ยาวแฮง ปลูกได้ดีแฮงวะ นี่ ทางพุ้นก็เป็นป่าเก่า พุ้น ทางพุ้น สีเหลืองๆ ป่าเก่า โอ้ย ลมวีๆ เด้อจ้ะเด้อ มันเป็นป่าเก่า มันมีหน่วยบ่บุนี่ สงสัยป๋าถิ่มแล้วล่ะ คือ หน่วยบ่มี พ่อค้าเขาก็บ่มารับซื้อเนาะจ้ะเนาะ ก็ปลูกตัวนี้สำรองไว้จ้ะเพื่อนๆ อุ้ย ดูนำผู้ใดอีหลี ช่วงนี้ฝนก็บ่ตกเนาะจ้ะเนาะ เอ้ย มันอยากออกเป็นใบกูดๆ ว่ะ นี่พี่น้องเนาะ แต่ว่าเป็นดอกแล้วเด้อจ้ะนี่ อยากออกใบกูดๆ อยู่ แต่ว่าหากฉีดยาเอานี่สิได้อยู่ดอกจ้ะเพื่อนๆ เริ่มใส่ค้างแล้ว แต่ว่ายาวแฮงเด้อจ้ะ สูงเต็มเยวละกินกล้วยน้องเลยพุ้น ค้างเพิ่นวะ มีแต่ค้างสูงๆ พี่น้องเพื่อนๆ ปลูกไปจนหัว เสียงดังวุ่นวันวุ่นวันนี่รถเกี่ยวข้าวเด้อจ้าเด้อเพื่อนๆ เด้อ บ่ได้มาอันดนละ มาทางพี้แปนไปหลายเมิดละ จากมีกอไผ่ทางพี้พี่น้องเพื่อนๆ พี้ จากที่แนมเห็นนั่นเป็นกอไผ่ บาดเอาออกหมดเลย เฮ็ดเป็นที่ไฮ่ที่นาหมดเลย ปลูกสิ่งปลูกของ คูนขึ้นปลูก หม่องเฮ็ดนาก็เฮ็ด หม่องปลูกของก็ปลูก หารายได้ใส่ครอบครัวเนาะจ้าเนาะ อุ้ย ขยันมากๆ เลย ของหลานสาวหลานชายนี่ล่ะ พุ้น ป่าบักแตงเพิ่น ลงใหม่อีกก็สิไถไว้อยู่หั่น ก็สิลงข้าวโพดจ้ะ เพิ่นสิปลูกข้าวโพดอาหารสัตว์ ปลูกข้าวโพดอาหารสัตว์ก็มีผู้มารับซื้อคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ มีโรงงานรับซื้อ นี่แตงก็มีผู้มารับซื้อจากสวนพี่น้องเพื่อนๆ บ่ได้ไปส่งยาก เขามาเอากับเฮือนเลย เก็บแล้วก็กรอกถุง ก็สั่งกิโล เขาก็ให้ ช่วงนี้แตงมีราคาเด้อจ้าเด้อ ถุงละ 100 กว่าพุ้นเด้ ผู้เขามีบักแตงออกจากป่าใหญ่ เขาเก็บออกได้เทื่อละ 100 200 ถุง พี่น้องก็มาคูณติล่ะ 100 คูณ 200 มันสิเป็นเท่าใด แตงเขาบ่คูบ่อันนี้ นี่เขาปลูกใหม่อีกแล้วจ้ะเพื่อนๆ พาพี่น้องย่างเลาะสวน เบิ่งสวนอันนั้นเนาะจ้ะเนาะ สวนเกษตร ปลูกแตงสร้างรายได้ในครอบครัว โอ้ย ดูแฮง พุ้น มีแต่ของยาวๆ พี่น้องเพื่อนๆ เอา ให้พี่น้องได้เห็นภาพบรรยากาศนำกันส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ พาเบิ่งสวนแตง ปลูกแตงน้อยเด้นี่ เอา พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะเพื่อนๆ อยู่ดีมีแฮงกันทุกคนจ้า สวัสดีนะคะ